วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องโรคสมาธิสั้นในผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้าง อาการมีอาการยังไงบ้าง มีอาการวอกแวกง่าย ฟังอะไรจับใจความไม่ค่อยได้ ทำงานผิดพลาดบ่อย หาอะไรไม่ค่อยเจอ แล้วก็ชอบผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ยอมเริ่มทำงานนะครับหุนหันพลันแล่นขาดความยับยั้งชั่งใจ อารมณ์แปรปรวนโกรธง่ายหายเร็ว มีปัญหากับคนรอบข้างบ่อยๆ เบื่อง่าย คอยอะไรนานๆไม่ค่อยได้หงุดหงิดเครียดง่าย บางคนมีอาการซึมเศร้าวิตกกังวลนอนไม่หลับตามมานะครับ และยังมีอาการมากมายมหาศาลพวกที่เป็นสมาธิสั้นในผู้ใหญ่ ก็คือใจวอกแวกอยู่ไม่นิ่งพูดง่ายนะครับ วิธีการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ยาโดยใช้ยากลุ่มออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทเช่นยาเมทิลเฟนิเดตหรือว่ายากลุ่มไม่ออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทเช่นยาอะตอม็อกซิทีนนะครับ มักใช้ในกรณีผู้ป่วยไม่สามารถทนต่อผลข้างเคียงของยาเมทิลเฟนิเดตได้ ส่วนยากลุ่มอื่นๆ เช่นยาต้านซึมเศร้ายาคลายกังวล ช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยนักจิตวิทยาอะไรพวกนี้ มีการวางแผนจัดการเวลาให้เป็นนิสัยเพื่อทำงานให้ดีขึ้น รวมถึงเป้าหมายต้องทำให้เสร็จทีละชิ้น เป็นการลดความวิตกกังวลด้วยการจดรายการที่ต้องทำเขียนโน้ตเตือนวางกรอบเวลาอะไรพวกนี้ อีกประการคือนอนหลับให้เพียงพอ กำหนดเวลาเข้านอนให้ตรงเวลา แล้วก็ลดการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อไม่ให้สมองทำงานหนัก เพื่อลดความฟุ้งซ่านอะไรพวกนี้ อีกประการคือจัดการความกังวลให้จบให้เร็วที่สุด แล้วก็พยายามออกกำลังกายเพื่อให้หายเครียดนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการวิธีการรักษานะครับ การรักษาทางจิตเวชโรคนี้สามารถรักษาให้หายได้ แต่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและรับยารักษาสม่ำเสมอหรือไม่ ก็อยู่ที่พฤติกรรมของคนไข้ด้วยนะครับ ให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ ถ้ามีความตั้งใจที่จะทำตามแบบฉบับ ก็สามารถกลับมาหายได้ด้วยยาและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ